สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคน มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ตลาดพี่น้องแม่น้ำขิงมาตลาดบ้านคำแปงเนาะที่เคยมาย่างเรื่อยๆมื้อนี้อ้ายดอนเพิ่นสั่งมาซื้อซี้นพี่น้องซื้อซี้นงัวเนาะซื้อเนื้องัวก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังกินบอกให้แม่น้ำขิงมาซื้อซี้นให้มื้อนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูใดให้กินเนาะแล้วก็บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ล่ะซี้นกับพี่น้องเพราะว่ามาสวยแรงจนว่าหกโมงครึ่งสิเจ็ดโมงละซ้ำเอาลูกนอนซ้ำเอาคนน้อยนอนแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่นำพ่อเพิ่นนะพี่น้องยากอยู่ยากว่าซั้นซะออยบ่อยากอยู่ติดแม่ต้องได้เอาเพิ่นนอนจั่งได้ไปหั้นมานี่ได้พี่น้องปะตอนนี้แม่น้ำขิงก็มาฮอดตลาดละกำลังพากรถค่าพากรถก็คันหนึ่งห้าพันกีบเนาะเจ็ดบาทเก้าบาทสิบบาท <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวไปย่างเบิ่งว่าสิได้อิหยังคนก็เริ่มซาแหน่แล้วเพราะว่ามันสวยแล้วพี่น้องบ่ลืมหยังติเอาแล้วบ่กระแจรถน่ะลืมกระแจรถอีกเลยโอ้ยไคอยู่ดอกพากไว้ละแต่ก็ถอดไว้ดีกว่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องแม่น้ำขิงสิได้บ่ซี้นงัวมื้อนี้เพราะว่าปกติมันต้องมาแต่เช้ามันจะได้ซี้นงามแล้วก็มันจั่งได้คือเห็นว่าแม่ไหวเลามาขายหมากถั่วพี่น้องเอ้ยแต่บ่รู้ว่าเลาขายขาดแล้วหรือบ่จักขายอยู่บ่อนใดเดะเดี๋ยวไปเบิ่งคันสิพ้อเลาเนาะ อู้ปลา อันดับแรกสิไปเบิ่งซี้นก่อนพี่น้องย้านมันบ่ได้ เต็มคอกอยู่ข้อยก็ได้ ไปเบิ่งซี้นก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้ โอ้คนก็ยังหลายอยู่เนาะ อืม เบื้องนั้นก็จะขายเป็นหมากไม้ อะคันถ้าเบิ่งหยังเดี๋ยวสิไปเบิ่งซี้นก่อน เดี๋ยวบ่ได้ซี้น เวเหลอเวเหลออิหยังน้อ อู้นก นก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  คือบ่เห็นแม่ไหวเลาไปนั่งอยู่ มุมใดเดะ หรือว่าเลาขาดเบิดแล้วบ่จัก พี่น้อง ถั่วก็หลายคัก อู้ปลาใหญ่ ปลาข่อบ่นี่เอ้า
ป้าบ่
ปลาอิหยังคือมาใหญ่
ปลาโลมาปลาโลมานี่แหละผสมปลาโลนะเขา
โอ้ ข้อยว่าปลาข่อ <laughs> ก็ว่าคือโตใหญ่โตดีแท้
อ้อน
ปลาโลมาเพิ่นว่า แต่ปลา ปลาปลาปลา อืม
มันสิเหีย
ยังบ่เห็นแม่ไหวเฮ้ยเลาไปนั่งอยู่ไสเดะ
อุ้ยบ่ได้แม่นสี่แสน
พู้นซี้นก็อยู่จะอยู่ เบื้องนั้นพู้นพี่น้อง
พี่น่าเบิ่งป่าถ้าพี่จะไปเบิ่งป่าทางไหน
เดี๋ยวแม่น้ำขิงถ่ายเดี๋ยวเลี้ยวไปเด้อเนาะ บ่มีซี้นเราจะมาหาเลาะซื้อของกินแนวอื่นเนาะ แต่ว่าได้ซี้นแล้วก็ บ่ได้เอาหยัง ว่าตั้งใจมาซื้อซี้นอย่างเดียวเด้อมื้อนี้ <laughs>
มันสื่อเธอเพื่อมามันไปเสีย
งัว นี่อันจะบ่อน เนื้อหมูเนื้องัวจะอยู่ มุมนี้ หมู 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 นี่ก็หมู เดี๋ยวไปหาที่เราเคยซื้อ โอ้นี่พวกนี้งัวเบื้องสูงนะคะหมูหมูหมู นี่งัวงัวงัว
ก้นข้างในบ่
งัวหรือควาย
ขวดเลยน่ะ
บ่บ่มีงัวบ่
บ่
เออ ไผมีงัวบัดนี้อยากได้ซี้นงัวมีบ่ซี้นงัว
สิงัวมีได้นางเด้
เดี๋ยวเขาจะ
ไหน
อันนี้กล้วย
เอาอันนี้ใส่อีกเครื่อง
งัวอีดีบ่ล่ะ
งัวแท้ๆ
บ่เบิ่งบ่เป็น
ใส่ตัวนั้น
เพราะว่าเราบ่กินบ่เอาควาย
อ่อนเบิด
โลเท่าใดซี้นงัวเดี๋ยวนี้
ใส่เฟือบ่
ใส่เอาไปก่อยเลย
ซี้นงัวโลเท่าใดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก็อันนั้นใส่เป็นชุดใส่
ซี้นมันคือคือติแต่เนาะ
ก็ให้ดีนะ
แสนสี่
เดี๋ยวจะไปแบ่งกัน
ตะกี้โลแสนสิบ
โลแสนสามโอโลแสนสามไหลหายเดี๋ยวเอาเจ็ดสิบหนังเจ็ดสิบสอง
ก็จะเอาแบบไปดี
เจ็ดสิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่น้องโลนึง แสนหาสิบพันพี่น้องอะ ได้แล้วเครื่องต้มกับ มันสิเปื้อนเลย เห็นบ่ อืม เครื่องต้มกับสีงัว พี่น้องเอ้ย ได้มื้อบัดนี้ ไปหาซื้อของให้น้ำขิง น้อยหนึง จักสิได้อิหยังเพราะว่าเพิ่นก็สั่งแต่ ซี้นงัวนะพี่น้องเพิ่นว่า ไปซื้ออันนั้นเพิ่นสั่งไว้แต่บ้านนี่พู้นแหละไปซื้อซี้นให้แน่เพิ่นว่า สิเฮ็ดแนวแซ่บๆให้กิน <laughs> ก็จักเป็นอิหยังละเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ซื้อผักหอมก่อนปลูกเองบ่แม่ใหญ่
อืม ปลูกเอง เฮามาปลูกเองฮะ
อืม เจ้าร้านหน่อยดินโทรศัพท์ สอง
มันก็
สาม สี่
ให้มันซะมันไปเลย ขอบใจขอบใจ
คอยมา
มาขอไม่ไหวคือ
แล้วก็ดูมันก็บ่เบิ่ง
ใบเท่าไรใบขี้หูด
ห้าพัน
มัดหนึ่งนี่บ่
แม่น
เก็บเอาอยู่ต้นเนาะ <laughs> อุ้ยเป็นตาหัก โอ้ไข่มดแดง อ่ะ แม่ใบคือว่ามาขายบักถั่ว
หมดเลย
เบิดล่ะ บ่ เพราะว่าสิมาพอจะบ่ได้วันนี้เนาะ เบิดแล้วบ่อยู่เพื่อน เอามาเบิดบ่
ฮะ
เอามาเบิดบ่
ยังอยู่ดอกยังอ่ะทำตัวมันตัวสั่นมันพอจะเอามา เจ้านี่
ว่าสิพอจ้ะ เขียดได้ยังบัด เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยขายมานขายดีเออขายขาดขายดีเนาะ บักถั่วบักหลายหนึ่งแต่ก็ยังขาด ว่าแหละมันก็ คนก็บักหลายเนาะพี่น้องคนซื้อกินก็หลายคนขายก็หลายขายหยังก็ม่วน ซื้อกล้วยมาให้ลูกสาวกินเด่น อืมเพลงติดลิขสิทธิ์ไปจังตอนนี้ก็มาหอดเฮือนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ดอนจะเฮ็ดหยังกิน
สบายดีพี่น้องต้มต้ม
นี่บ่ของแซ่บจ้ะ <laughs> โธ
ต้มใช้ ใช้เพียคมๆกินแบ่บฟังไทย
เขาป่วยแล้วมื้อนี้
ยังนี่พ่อ
ต้มขมให้เมียกิน
เอาออกก่อน
อีพ่อยังแน่
ใช้อีหยังลูก น้ำยาล้างรถโอ้เอาอีหยังเข้ามาเนาะ ลาเอ้ย ละไปขดอีหยังอะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขดอีดะขดอีดะ
ใส่เพียลายโพดนะพอดี
ขมบ่
ปกติเขาต้องใส่เดือดเพราะว่าที่ต้มแบบฟังไทยนะ
มันบ่มี มันมีแต่แบบว่าเขาเฮ็ดกามใบโดดหั้นนะ
ใส่กับขัวนำเลย
เขาคั่วน้ำอีก สูตรใดเดบัด
อ้าวต้มแบบต้มขมแบบอยู่ไทยยังวะบ่เคยกินบ่ใส่กับขัวนำ
เห็นบ่ บ่แล้วบ่เห็นเขาปรุง แต่ก็แซ่บอยู่ดอกแบบว่าใส่พริกพร้อม
อืม
เอาเบิ่งพี่น้องซิมเบิ่ง
มันต้องมีเดือดเพราะฉะนั้นจึงเข้มข้นหอม
บอกให้ไปซื้อซี้นมาให้แต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
นัวใส่ เลยหน้าตา
คือสัวนี่
หืม
คือสัวนี่เนาะ
แบบนี้ต้มอยู่ไทยเขาต้ม
ฮะแซ่บบ่ <laughs> เฮ็ดหน้าเนี่ยนะ
ผม
ขม
อืม
ขมโพดบ่จักกูบ่มักขมปานใดนะ โอ้ยคนน้อยนี่ก็จะแม่นบดเว้ย คนน้อยนี่เว้ยอาจารย์เอสบายดีป่ะลุงนะ สบายดีอ่ะสบายดีแน่เด้อสบายดีว่ะสบายดีสบายดีป่ะลุงโอ้ยเบิ่งเจ้าของนั่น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 โอ้ย <laughs> เด้อโอ้ยคนน้อยกัดขี้ดื้อคัก โอ้ยเอาจะมาปิดกล่องแม่อ้าป่าลุงบ่เห็นจ้ำอ่ะกุ๊กกิ๊ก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 โอ้ย โอ้ย กินอีหยังในปากกันนะเบิ่งแม่เบิ่งยะยะ อ่ะ อีดาสบายดีป่าลุงแล้วบ่ สบายดีนะติ
สบายดีปะดูข้าเป็นจาน
ถูงามๆถูงามๆเอาใบให้แม่ได้บ่แม่นแนวอันนั้นทักกันนะปลาใบหัดตุ่มหัดแก
โอ้ผิดสูตรเลยผิดสูตร
ผิดสูตรไปจังได๋
ขมโผดใส่เพียลายหลาย
สิแซ่บอยู่บ่บาดนี่ ว่าสิเฮ็ดแซ่บๆสิแซ่บอยู่บ่
บ่เห็นน้อง
มามาพี่น้องกินข้าวมา
เอ้อกะยาแจ้งอยู่บ่
แจ้ง
ข้าวเช้าละมั่งละมั่ง
มาเด้อพี่น้อง ยืนอยู่หันจับเอา ให้น้ำขิงเป็นตากล้องให้เอา น้ำขิงบ่กินข้าวบ่ลูกน้ำขิงกินอิ่มแล้ว เป็นตากล้องเด้อมื้อนี้เด้อ ตากล้องให้พ่อกับแม่เด้อ
เห็นแต่หัวหมอนี่หน่อยเลย
เห็นแต่หัวมันบ่
ต้มขมๆพี่น้อง
เอ๊ะ
เป็นหยัง
ตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ อย่าถ่ายเอาตูดมันเด้อ อย่าถ่ายเอาตูดมันเด้อ อืม อืม
ไม่รู้เอาผักมากินผัดเนาะ
ฟังหยัง
ผักถั่วเกลือหยัง
ต้มขมพี่น้อง แนวเพิ่นสิเฮ็ดให้กินแซ่บๆเพิ่นว่า อยู่ในหั้นในโตกินบ่เป็นดอก เนาะ อืม คือเหงาเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นเงาๆแต่ว่าเอา
เพื่อสิพวกจะกินได้บ่
เป็นหยัง ฮะ
ใช่โดนบุหรี่ปวดแขน
ปวดแขน มาจับกล้องถ่ายเองคือถ่ายโดนได้
อืม
หึ
อ้าวเขาก็อยากถ่ายนะใครว่าอยากถ่ายคืออัน
หึ ถ้าเป็นถ่ายก็อยากถ่ายอยู่น่ะ
ก็ถ่ายล้นเฮ้ย
ป้าลุงบอกว่า อันน้ำขิงถ่ายคลิปอันนั้นบ่าวถ่ายอีกแน่คลิปหนึ่ง
อืม
อีดาสิถ่ายบ่ บ่าวถ่ายให้ป้าดู
ถ่ายตอนได้ ตอนได้
เออลูกอยากถ่ายตอนนะ
พอดีถ่ายตอนบักฮุงเกิด พอดีเล็ดบักฮุงมาตาม
มันกำลังเป็นเบียร์อยู่ อืม แดดออกมาแล้วพี่น้องเอามา
กินข้าวบ่
กินข้าวเลยป้าลูกมาไหมอะเอามามัมติเด้ นะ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 เอามามัมพี่มัมมัม กินข้าวหากะตื่นแต่นอนพี่น้อง เอาเอามามัมมา
มากับมาที่ใช้
มาแต่ บัด ตื่นแต่นอนแล้วก็กินข้าวอ่ะอิ่มแล้วบ่ ฮะ อิ่มละ บ่ โอ้ย กินน้อยเดียวนึง กินได้หลายนะติลูก เออน้องมันอยากนำไปไปกดน้ำอุ่นไหมน้องไปไป น้องมันสิเห็นนะเอาไป สิอยากน้ำปั้นน้ำเจ้าน้องบ่กินข้าวซ้ำ เอาไปกินบ่ไหมแล้วกดน้ำอุ่นให้น้องโอ้ย เอ้ย โคตรอีหยังอันนี้ฮะ โทษอีหยังอันนี้ โดเอ้ยคิงเอ้ยเอาน้ำอุ่นให้น้องเด้อเอ้ยคิงเอ้ย เอ้ยคิงเอ้ยเอาน้ำอุ่นให้น้องเด้อเด้อ เอาน้ำอุ่นให้น้องเด้อเด้อเอ้ยคิง เฮ้ย เอาน้ำอุ่นให้น้องเด้อเด้อเอามาปิดคลิปคิงเอ้ยมาปิดคลิปแม่แน่ พอกัน อี พี หน้าเด้อป่าดูมาแม่เอามาไว้ก่อนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปไหม
โอ้ยอ่ะเอาบ๊ายบายฝากป่าลุงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าบอกคุยไปแล้วไปแล้วคุณ